บันทึก ยี่สิบเอ็ด คดีดัง เปาบุ้นจิ้น ประวัติเปาบุ้นจิ้น เปาบุ้นจิ้นมีชื่อจริงว่า จึงแซ่เปา และมีชื่อรองว่า ซีเหยิน แต่คนจีนมักนิยมเรียกท่านในนามของเปาซิงเทียน หรือเปาแซที หรือเปากง เป็นการยกย่องว่าท่านคือขุนนางชั้นผู้ใหญ่ที่ดีและซื่อสัตย์เที่ยงธรรม ส่วนชื่อเปาบุ้นจิ้นที่คนไทยเราคุ้นเคย มีความหมายว่าขุนนางเปาฝ่ายบุญผู้เที่ยงธรรม เปาบุ้นจิ้นมีชีวิตอยู่ในช่วงปีพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า ซึ่งตรงกับสมัยแผ่นดินพระเจ้า ซ่งเจินจงแห่งราชวงศ์ เป่ยซ่ง เปาบุ้นจิ้นเป็นคน เมืองเหอเฝย จังหวัดหลูโจว ปัจจุบันคืออำเภอเหอเฝยมณฑล อันฮุย เขาเริ่มชีวิตราชการเมื่ออายุ ยี่สิบแปด ปี โดยสอบเป็นขุนนางได้ในชั้นบัณฑิต จิ้นซือ ซึ่งเป็นขุนนางฝ่ายบุญ และได้ไปเป็นนายอำเภออยู่ที่เมืองเทียนฉาง จากนั้นก็ก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ทางราชการเรื่อยมา โดยได้เลื่อนเป็น เทียนจางเก๋อไต้จื้อ เทียบเท่าตำแหน่งที่ปรึกษาของพระเจ้าแผ่นดิน ราชบัณฑิตแห่งหอภูหลง ข้าหลวงจังหวัดหลูโจว ข้าหลวงเมืองไคฟง สมุดราชพิธีและรององคมนตรีตามลำดับ เปาบุ้นจิ้นเป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์เที่ยงธรรมไม่ทุจริต ฉ้อราษฎร์บังหลวง มักช่วยผดุงความเป็นธรรมให้กับราษฎรในคดีต่างๆโดยไม่กลัวเกรงอำนาจอิทธิพล และไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหมทั้งสิ้น จนคนจีนมีคำกล่าวว่าเมื่อใดที่เปาบุ้นจิ้นยิ้ม เมื่อนั้นน้ำในแม่น้ำหลวงหวงเหอจะใสสะอาด เป็นการยกย่องเอาแม่น้ำหวงเหอ ที่มีแต่น้ำขุ่นเหลืองมาเปรียบเหมือนความไม่เป็นธรรมในสังคม และเมื่อใดที่เปาบุ้นจิ้นยิ้มแสดงว่าความไม่เป็นธรรมในสังคม ได้ถูกขจัดออกไปแล้วอย่างน้อยก็ คดีหนึ่ง สภาพสังคมในสมัยราชวงศ์เป่ยซ่ง ที่ฟอนเฟะ ขุนนางข้าราชการทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงกันจนเป็นเรื่องธรรมดา พวกผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น สมคบกับราชนิกุลยักยอกข้าวหลวง ฉุดคร่าหญิงสาวชาวบ้าน รีดนาทาเล้นราษฎร เรียกว่าก่อกรรมทำเข็ญกันจนกลายเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้ว ซึ่งชาวบ้านก็ได้แต่โกรธแค้นอยู่ในใจ ไม่มีใครกล้าร้องเรียน มีทุกข์แต่ไม่มีที่เรียกหาความเป็นธรรมได้ จึงได้แต่กล้ำกลืนปล่อยให้น้ำตาตกใน ซึ่งในสภาพสังคมแบบนี้ขุนนางดีๆ ที่มีใจซื่อมือสะอาดแบบเปาบุ้นจิ้นอย่างต่างก็ทนอยู่ในราชการ กันไม่ได้ แต่ด้วยนิสัยที่แข็งกร้าวและกล้าหาญ ก็ ประกอบกับสติปัญญาอันเฉลียวฉลาด ทำให้เปาบุ้นจิ้นไม่เกรงกลัวต่ออิทธิพล ไม่กลัวแรงบีบคั้นกดดัน มีความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวชนิดไม่กลัวตาย ไม่ว่าจะเป็น พระมาตุลา พี่หรือน้องชายของ พระมเหสี พระชามาดาบุตรเขยของพระเจ้าแผ่นดิน หรือแม้กระทั่งพระอาจารย์ในพระองค์ หากว่าท่านเหล่านี้ทำผิด กบินเมือง ก็ต้องรับโทษเหมือนราษฎรทั่วไป หรือถูกประหารชีวิตไม่มีข้อยกเว้น นอกจากนี้เปาบุ้นจิ้นยังได้จัดการลงโทษหลานชายของตัวเอง ลูกชายของพี่สะใภ้ซึ่งเลี้ยงดูเปาบุ้นจิ้นมาจนโต ซึ่งการทำงานแบบไม่เห็นแก่ความเป็นสายเลือดญาติพี่น้อง และใช้กฎหมายบังคับพวกขุนนางที่มีอิทธิพลฉ้อฉลนอกจากเปาบุ้นจิ้นแล้ว คงหาคนแบบนี้ได้น้อยคนนัก คดีที่หนึ่ง ความวัว ตำแหน่งแรกที่เปาบุ้นจิ้นได้รับแต่งตั้งคือ นายอำเภอเมืองเทียนฉาง เวลานั้นเขายังเป็นคนหนุ่มอายุเพิ่งจะยี่สิบเศษๆเท่านั้น นายอำเภอคนก่อน แซ่ฉินเป็นคนแก่ที่มีผมหงอกขาวโพลนไปทั้งศีรษะ นายอำเภอฉินเห็นนายอำเภอคนใหม่เป็นหนุ่มน้อยวัยอ่อนหัดเช่นนี้ ใจก็เต้นตุ้มๆต่อมๆไม่เป็นจังหวะ พูด ถึงไม่พูดแต่ใจก็คิดแล้วว่าหนุ่มน้อยคนนี้คงรับผิดชอบภาระอันหนักอึ้ง ไม่ไหวแน่ นายอำเภอฉินเป็นคนเรียบเรียบง่ายๆ ใจซื่อมือสะอาด เขาเป็นห่วงว่าตัวเองอายุมากแล้วจะทำงานได้ไม่ดี อาจทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงที่สั่งสมมาชั่วชีวิต จึงได้ทำหนังสือขอลาออกจากราชการไปยังราชสำนัก ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติ แต่เขาก็ไม่คิดว่านายอำเภอคนใหม่จะเป็นคนหนุ่มวัยหัด วัยอ่อนหัดเช่นนี้ ทั้งสองได้พบหน้าและทักทายกันแล้ว ต่างก็นิ่งเงียบไม่มีใครพูดอะไรสักคำ นายอำเภอฉิม ไม่ส่งมอบตราประจำตำแหน่งนายอำเภอให้ เปาบุ้นจิ้นก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้เหมือนกัน ทั้งสองนั่งจิบน้ำชากันไปเรื่อยๆ สักครู่ ต่างก็ลุกขึ้นกล่าวอำลากัน เปาบุ้นจิ้นกลับที่พัก ส่วนนายอำเภอฉินก็กลับไปยังที่ทำการ เมื่อกลับถึงที่ทำการนายอำเภอฉินนั่งครุ่นคิดอยู่ในใจว่าจะทำอย่างไรดี แต่คิดอยู่นานสองนานก็ยังคิดอะไรไม่ออก ทันใดนั้นผู้ช่วยนายอำเภอก็เดินพรวดพราดเข้ามาบอกว่า ไต่เท้า จางหมั่นกับหลี่ตุนที่ต้องคดีวัวขวิด กันตาย กำลังโวยวายด่าให้ ด่าใต้เท้าว่าสติเลอะเลือนครับ ว่าไงนะ นายอำเภอฉินฉุน นึกขึ้นได้ใช่สิ คดีนี้ยืดเยื้อมานานยังไม่มีอะไรกระจ่าง ถ้าข้าไม่สติเลอะเลือน แล้วจะเป็นอะไรไปได้ คดีนี้ตัดสินความยากจริงๆเรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า จางหมั่นกับหลี่ตุนเป็นเพื่อนรักกันมาก มีบ้านอยู่ที่เชิงสะพานเสือถังเขียวใกล้ๆกัน วันก่อนพวกเขาทั้งสองจูงวัวไปกินหญ้าที่เนิน พอปล่อยวัวไปกินหญ้าแล้วทั้งสองก็นั่งคุยกัน สักครู่วัวสองตัวเกิดขวิดกันขึ้น แต่พวกเขาก็ยังไม่ลุกออก ไปแยกวัว ยังคงคุยกันเพลินต่อไป และโดยที่ไม่มีใครคาดคิดถึง วัวสองตัวขวิดกันอยู่สักพักใหญ่ วัวของจางหมั่นก็ขวิดวัวของหลี่ตุนจนตาย วัวเป็นสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่ของชาวนา จะให้ตายไปเปล่าๆปลี้ๆแบบนี้ได้ที่ไหนกัน หลี่ตุนจึงต้องการให้จางหมั่นชดใช้ค่าเสียหาย สัตว์มันไล่ขวิดกันเกี่ยวอะไรกับข้าตรงไหน ข้าก็ไม่ได้ไปฆ่ามันนี่หว่า จะให้ข้าชดใช้ได้ยังไงกัน จางหมั่นพูด หลี่ตุนไม่พูดพร่ำทำเพลง จูงวัวของจางหมั่นจะพากลับไปบ้าน จางหมั่นไม่ยอม ทั้งสองจึงทะเลาะกัน และแจ้งความฟ้องร้องถึงศาลประจำอำเภอ นายอำเภอฉิม สอบสวนจนรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วก็คิดอยู่ในใจว่า ถ้าตัดสินให้ชดใช้จางหมั่นก็เสียเปรียบ แต่ถ้าตัดสินว่าไม่ต้องชดใช้หลี่ตุนก็เสียเปรียบ ชั่งใจดูแล้ว มันก็ยังดูไม่ยุติธรรม จึงสั่งเจ้าหน้าที่ศาลว่า เอาสองคนนี้ขังไว้ก่อน ให้ข้าคิดได้แล้วค่อยตัดสินความให้ จางมันและหลี่ตุนถูกสั่งตัวเข้าห้องขัง คราวนี้ทั้งสองไม่ทะเลาะด่าทอกันแล้ว แต่กลับหันมาด่านายอำเภอฉินว่าสติเลอะเลือน พวกเขาห่วงว่าขืนอยู่ในห้องขังนาน วัวที่ตายจะเน่าเสียก่อน พอนายอำเภอฉินผู้ช่วยมารายงานเช่นนี้ ถึงเขาจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับคดีนี้ แต่ก็แอบนึกดีใจว่าทำไมไม่ให้เจ้าหนุ่มเปาลองตัดสินคดีนี้ดู นึกได้เช่นนี้ จึงบอกให้ผู้ช่วยไปว่าท่านไปตามใต้เท้าเปามาที่นี่สิ พอเปาบุญจิ้นมาถึงก็เอ่ยถามว่าใต้เท้ามีอะไรจะสั่งมิทราบ นายอำเภอฉินบอกว่าใต้เท้าเปาข้าน่ะกำลังจะเกษียณอยู่แล้ว แต่ก็ยังเป็นห่วงคดีหนึ่ง อยากขอเชิญใต้เท้าช่วยตัดสินให้กระจ่างแจ้งด้วย ข้าจะทำให้ดีที่สุดเปาบุญจิ้นบอก นายอำเภอฉินสั่งการทันทีว่า เปิดศาล นายอำเภอฉินให้เปาบุญจิ้นขึ้นนั่งบนบัลลังก์ศาล ส่วนตัวเองนั่งดูอยู่ข้างๆ จางหมั่นและหลี่ตุนถูกนำตัวมาถึงศาล ต่างเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้หมดทั้งหมดให้ฟัง พอเปาบุญจิ้นฟังจบก็หัวเราะเสียงดังจนนายอำเภอฉิน และจางหมั่นกับหลี่ตุนถึงกับงุนงง เสร็จแล้วก็พูดว่า พวกเจ้าสองคนมัวแต่คุยกันจนเพลิน พอวัวเกิดขวิดกันตายขึ้นมาพวกเจ้าเลยหมางใจกัน หันมาโทษคนไม่โทษวัว ตอนนี้ถึงกับโกรธแค้นต่อกัน เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง ข้าจะให้พวกเจ้าคืนดีกันเหมือนเดิม ว่าแล้วเปาบุญจิ้นก็ตัดสินความไปว่า วัวสองตัวขวิดเขากัน ไม่ตายก็คือเป็น วัวเป็นให้ไว้ใช้ไถนาร่วมกัน วัวตายให้แล่เนื้อแบ่งกันไป จางหมั่นหันไปมองหลี่ตุนหลี่ตุนก็หันมามองจางหมั่น แล้วทั้งสองก็ยิ้มร่าพูดขึ้นพร้อมกันว่า ใต้เท้าเปาตัดสินได้ยุติธรรมดี ขอขอบคุณใต้เท้า นายอำเภอฉินนั่งพยักหน้าด้วยความดีใจอยู่ข้างๆนึกไม่ถึงว่าเปาบุญจิ้นจะไหวพริบดี และตัดสินความได้ยุติธรรมถึงเพียงนี้ เมื่อจางหมั่นกับหลี่ตุนไปแล้ว เขาจึงมอบตราประทับตำแหน่งให้เปาบุญจิ้น และกลับบ้านเกิดไปด้วยความสบายใจที่มีเปาบุญจิ้นมาเป็นนายอำเภอ